ผอ.สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งเตรียมเสนอกรมอุทยานย้ายเสือพิการสามขาออกจากพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ขณะชาวบ้านปิล็อกคี่เรียกร้องให้กรมอุทยานนำเสือออกจากป่า ภายหลังจากมีชาวบ้านพบร่องรอยเสือใกล้หมู่บ้านเข้ามาทุกขณะ ล่าสุดพบรอยเท้าเสือริมห้วยปิล็อก ห่างจากบ้านชาวบ้านเพียงหนึ่งกิโลเมตรเศษ จากกรณีที่นายนิพนธ์จำนงศิริศักดิ์ผู้อำนวยการพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าได้รับรายงานการพบเสือในพื้นที่ป่าบ้านปิล็อกคี่จากนายกมลาศอิสอาดหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมเนื่องจากกล้องดักถ่ายภาพสัตว์ป่าที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิฟรีแลนซ์และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนำไปติดตั้งไว้ในป่าบริเวณห้วยสมท้อพื้นที่เกิดเหตุเสือกัดนายหวานชาวบ้านปิล็อกคี่ขณะออกไปตามหาควายที่เลี้ยงไว้ในป่าจนนายหวานได้รับบาดเจ็บสาหัสและพื้นที่ป่ารอบๆบ้านปิล็อกคี่จำนวนรวมกันกว่า ยี่สิบ ตัวซึ่งบริเวณที่สามารถบันทึกภาพเสือโคร่งที่มีสภาพพิการขาหลังข้างขวาขาดคือป่าห้วยสมท้อซึ่งห่างจากบ้านปิล็อกคี่ประมาณสามกิโลเมตรเศษซึ่งหลังพบเสือนายนิพนธ์ได้ทำหนังสือถึงผู้บริหารกรมอุทยานให้ส่งผู้เชี่ยวชาญเรื่องเสือของกรมอุทยานลงพื้นที่เพื่อทำการผลักดันหรือนำเสือออกจากพื้นที่ดังกล่าวเพื่อความปลอดภัยของเสือตัวที่พบและชาวบ้านปิล็อกคี่จำนวนสามร้อยกว่าครอบครัวซึ่งเหตุการณ์ที่นายหวานโดนเสือกัดและเหตุการณ์ที่สามารถถ่ายภาพเสือได้ในพื้นที่ป่าห้วยสมท้อทำให้ชาวบ้านพากันหวาดกลัวจนไม่กล้าเข้าป่าไปดูแลวัวควายที่เลี้ยงไว้ในป่าใกล้หมู่บ้านรวมทั้งไม่กล้าเข้าไปหาผักหาปลาตามวิถีที่เคยหาอยู่หากินแบบพึ่งพาธรรมชาติหลายครอบครัวต้องย้ายฝูงปศุสัตว์มาเลี้ยงและเก็บไว้ใกล้บ้านแม้จะต้องระวังฝูงปศุสัตว์ไปก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนบ้านและต้องซื้อฟางก้อนมาเลี้ยงเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายรวมทั้งต้องคอยสอดส่องดูแลความปลอดภัยยามค่ำคืน ขณะที่นางสาวสุดาอายุ สิบแปด ปีต้องพาลูกชายวัยสี่เดือนและสามีย้ายมาอาศัยนอนบ้านแม่นานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วเนื่องจากบ้านของเธอและสามีเป็นบ้านหลังสุดท้ายของหมู่บ้านปีล็อกคี่ที่อยู่ติดป่าห้วยสมท้อทำให้หลังจากเกิดเหตุการณ์นายหวานโดนเสือกัดรวมทั้งการถ่ายภาพเสือได้ทำให้เธอและสามีหวาดกลัวจนไม่กล้าที่จะอาศัยอยู่ที่บ้านต่อไปโดยล่าสุดเมื่อวานที่ชาวบ้านพบรอยเท้าเสือโคร่งปรากฏในพื้นที่ป่าใกล้หมู่บ้านปิล็อกคี่โดยรอยเท้าเสือที่พบครั้งนี้ห่างจากบ้านปิล็อกคี่เพียงหนึ่งกิโลเมตรเศษด้วยเหตุนี้ชาวบ้านปิล็อกคี่จึงอยากให้กรมอุทยานเร่งผลักดันเสือที่เหลือในพื้นที่อีกสามตัวออกไปจากป่าโดยด่วนเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านปิล็อกคี่และความปลอดภัยของเสือ
จนกว่า คดีนี้หาย
อ๋อหมายถึงว่าจนกว่าเสือจะจับเสือได้
เสือ จับเสือได้แล้วก็ไม่มีเสืออยู่ในป่า
ครับ อยากอยากให้ เจ้าหน้าที่มาช่วย ช่วยจัดการเรื่องเสือยังไง
ก็ให้เจ้าหน้าที่มาจับแล้วก็เอาไป เอาไปเลี้ยงไว้ก่อนเอาไปปล่อยที่อื่น
ครับ
ไม่ให้อยู่ในหมู่บ้าน
ครับ
Ngabe.
เขาเขามุมจับอยู่ตรงนู้น
ถ้าลมใหม่แบบนี้